สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับช่องโกหนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้จะมา ทำให้ต้นโคโลคาเซียของเรานะครับสำหรับสายที่ ต้องการจำหน่ายหน่อไวๆนะครับ ที่ไม่ใช่สายเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ เราจะมาทำให้มันออกลูกไวๆ ได้โดยการ นี่ครับไว้แค่ สามใบเท่านั้นนะครับต้นหนึ่งไว้แค่สามใบนะครับต้นนี้พี่อยากให้ออกลูกไวๆนะครับเราจะมา เอาใบ ออกนะครับเอาใบออก เพราะว่าหลังใบของเขานะครับจะมีหน่อ ออกมานะครับ หลังใบตรงนั้นนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับจะมีหน่อนะครับจากนั้นก็เอาดินกลบนะครับ ดินกลบตรงตรงที่เอาใบออกนะครับให้เหลือสามใบ หนึ่ง สอง สามนะครับนี่ครับไว้แค่นี้นะครับ ให้เขาไปเลี้ยงหน่อนะครับ เห็นไหมครับสังเกตว่ามีหน่อออกมานะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ให้ให้เขามีหน่อไวนะครับ และมีหน่อแข็งแรงนะครับสำหรับสายที่ต้องการมีหน่อนะครับ แต่ถ้าต้องการความสวยงามก็ปล่อยเขาไว้เลยนะครับให้ให้ใบเขา เขาทิ้งไปเองนะครับแต่เราต้องการที่จะ อ อยากได้หน่อเพื่อจำหน่ายหรือขยายพันธุ์ไวกว่าปกตินะครับ นะครับสังเกตได้ว่า ช่วงนี้พี่จะเอาใบออกหมดเลยนะครับ นี่ครับให้เหลือสามใบนะครับ นี่ Black Coral ต้นนี้นะครับ เอาใบออกแล้ว อันนี้เป็น Black Opal นะครับ Black Opal ก็เหลือสามใบเหมือนกันนะครับ ยังไม่ดำ โอเค อันไหน นี่ก็เหลือสามใบนะครับ ใจใจเอ็น Milky Way นะครับ ก็เหลือสามใบแล้วนะครับอยากให้ ได้หน่อไวๆนะครับ อันนี้เจ้าฟาโลก็เหลือสามใบนะครับ ก็อยากได้ หน่อไวๆนะครับก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับอันนี้เจ้าไวลาวานะครับ ก็เหลือสามใบแล้วครับจัดการเรียบร้อยแล้ว โอเคท่านใดที่อยาก จะให้ได้หน่อไวๆนะครับ ก็ไปทำแบบนี้กันนะครับ เอาใบออกให้เหลือสามใบเท่านั้นพอนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ท่านใด ข้อสงสัยอะไรก็ไลน์มาได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ